มา
นั่นรับแล้วร้าน
มา มา
เสียปัด เสียปัด
ไหนจุดแล้วบ่
เจ้าครึ้มแต่ไป ครึ้มแต่ผู้เจ้า แต่ผู้มา
จุดบุญบั้งไฟแล้วบ่
เบิ่ง
โอ้ โอ้ย ขึ้นสูงๆ พุ้น ทางบ้านใดจุดพุ้น ม้วนขึ้นฟ้า ฟ้าพุ้น เอิ้น ม้วนขึ้นฟ้าพุ้น วู้วู้วู้พุ้น
เนี่ยบ่เห็นเลย
วิ่งเสียพระ
เออ
เบิ่งเลย เออ
ก็
วิ่งเสียพระ นะ กล้องเมียเลื่อนไปนะ กล้องเมียเลื่อนไป ทอนิ้วที่นี่ นิ้วครึ่ง
2 นิ้วหรือมั้ง
500 600 บางนี่
มาวันนี้งานปู่ตานะครับ
อ๋อ เนี่ยนะ จ้องดี ไอ้ละที่
งานปู่ตา โอ้ เซ่นไหว้เนาะ เป็นงานประจำปีนะครับ ประจำปี ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งก่อนที่จะทำการ
ขนมจีนเด้อ ผู้ใดนี่
หว่านข้าวนะครับ หว่านข้าวก็จะ
โอ้ย หลับปุ๋ยเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย โอ้
นี่น้ำส้มน้ำหยังเอาไปแบ่งกันกินแล้ว
ก็อยู่หันไปได้อยากแบ่งกินลูก
นี่
อ้าว เหล้าเบียร์มี เอา จัดไป
จูดเบิดบ่บั้งไฟ ฮะ บั้งไฟหลายปานนี้เนาะ
เออ เป็นร้อย
พุ่นน่ะ โอ้ สิจูดหมดอยู่บ่นี่
จุดหลายๆ ก็ต้องหาจุด
กินอยู่นี่เลย
จุดอย่างเดียวเลยมื้อนี้
เออ มีใส่โอ้ยแล้วฟังเพลงแล้วนะ ใส่โอ้ยแล้ว โอ้ยเจ้าแล้ว
เออ ตอนนี้ก็ โอ้ ชูบรรยากาศทำอยู่ที่ศาลปู่กานะครับ ศาลปู่ตานะครับ แล้วก็มาทำพิธีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
งามไปผู้จัง จังดังนึง
จุดนี่ นี่
จุด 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 จุด
แต่บ่ได้เอาขนมจีนให้ซ้ำ ของให้ก็ซ้ำ แต่ก็เงยพระแน่ก็เงย
เงยครับนี่เอง
โอ้ย ผู้เงยหน้าก็เสีย ผู้เงย
ไอ้เงย ไอ้เงยแน่ๆ น่ะคือ
เสียพระลงไป
ฮะ
เบียร์ต้องเป็นลัง บุญบ่ดีเลย
เบียร์ต้องเป็นลัง
ไหน
หัวหน้าแน่น่ะ
เป็นว่าว
ดีกว่าไป
เอาพี่อ้ายเจ้าก็ลืมข่อย
นี่ น้ำส้มกิน
โอ้ เบียร์
นี่ นี่ นี่
กันดอนเนอะอ่ำ
นี่น้ำขวดเอา
ดื่ม ดื่ม กินบ่เบียร์
กันดอกว่านอนนักดูไหม
อุ้ย
บ่เป็นสามในเบียร์
เอา นับหนึ่งนับสองอะ บอย
ดิบกินดิบแหละ ดิบ ดิบนี่แหละ ข้าวต้มสุกอยู่ แต่บ่มีน้ำจิ้ม
เอ้า
โอ้ย หลวงปู่เอ้ย ให้ถืกเด้อ งวดนี้วันที่ 2 นำนี่
อะไร ใครไปทำอะไรนี่
นั่นได้อยู่ในรถ ยังเขาเอามาได้สองอันน่ะ แก้ว
ครับ กระไทยกระเทิบมันคือ
โอ้ ขึ้นแล้วคุณ ทางใดบุญ
นี่ นี่
เขามีบั้งใหญ่ เขามีแต่บั้งน้อย
บ่าวจิน บ่าวจิน
เอ้า นั่นเด้อ
บ่าวจินเด้อ
ของไผ
บ่จับสามบั้งเด้
เอ้า จับสามบั้งเดียวเลย อยู่ไกลๆ บ่แม่นว่า
ถ่ายทอดสดให้แล้ว
เออ ก็รีสิบ รีสิบ
ถ่ายทอดให้แล้ว
เออ ถ่ายทอดแล้ว
เออ
จับเวลาก่อน เขาจับเวลาก่อน แม่จับเวลานะแม่
จับเวลาหน่อย
จับเวลา
จับเวลาให้หน่อย จับเวลาให้หน่อย
มันบ่มีเวลาให้จับดิ เฮ็ดจังใดอะ
เอาไว้ จับเวลา เดี๋ยวผมจุดนะ
โทรศัพท์ป้าบ่มีเน็ตจับได้อยู่
ได้หมดเลย ถ้าเวลาซื่อๆ ไปที่ไอ้นั่นน่ะ
โทรศัพท์บ่ได้มีโทรศัพท์
พูดไปกู้มาให้เนี่ย
ตอนนี้ก็กำลังแข่งขันนะครับ แข่งขันจูดบั้งไฟนะครับ <coughs> บั้งขนาดน้อย ช็อตเอาบ่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ฮะ
เอาอย่าเพิ่งจุดละ
ให้จับเวลา
มันมีคนจับเวลาอยู่
จับเวลาก่อนดิ
แต่ละหางมันอยู่ไส
เนี่ย แม่จับให้นี่
มีฮูบ่
อย่าเพิ่ม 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 จับเวลาก่อน
เอาเบียร์มาเล่น
จับเวลาก่อน จับเวลาสู้
เอาเบียร์มาหาไว้เนี่ย เดี๋ยวมันมือมันสั่นน่ะ
มือมันสั่น
เอ้ย เบียร์ตั้งอยู่ว่ากัน
โอ้ย
ไว้ ไว้ เออ รถไปกับพี่ไหนอะ ไปหุ่นไหน
หันหน้าไปทางอื่น โอ้ย
ไม่สวย
สวย สวยงาม
ไอ้แก้วไปใส่หมดวะ